เนี่ยหน้าผมเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มีอีกมีรถมาอีก
เอ้า เอ้า แล้วผมตามไง โอ้โห
โอ้โหสวยอ่ะส กา
I got supplies.
เป็นไงครับสวยไหมสวยไหม
สวยสวยคิวสวย
คืออันนี้คือแบบมาทิ้งกับดักเอาไว้ไงเพื่อให้คุณลูกน้ำสุ่มไง <coughs>
ขยับเข้ามาเดี๋ยวโดน
Thank you.
เฮ้ย
Awesome.
เหลือกันต้าเลย
มันเป็นเพราะว่า damage จาก SCAR เลยครับมันเลยแบบว่าแบบ damage มันแรงขึ้นมันรุนแรง
OK。
โอ้โห loot box สวยมาก คือทั้ง loot box เอฟเฟกต์ยิง kill feed คือทุกอย่างคือลงตัว SCAR นี้ที่รู้ว่าผมว่า loot
หมดเท่าไหร่เพื่อน
อันนี้ผมสุ่มไปประมาณ100 กว่ากล่องครับ
100 กว่า
100 กว่ากล่องก็ออกเลย ใครที่อยากดู stream สดให้มาดูที่เพจKluayManใน Facebook เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ มารอบนี้เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวKluayMan ว่ากล้วยแมนสกาคู่นะครับรอบเนี้ย สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับทุกคน
Off soon. Be prepared.
เดี๋ยวตอนนี้ผมอยากจะเล่นสกานะครับพอดีว่าผมเพิ่งแบบถอยสกามาใหม่เดี๋ยวถ้าหากว่าใครเจอสกามาปุ๊บไม้ผมหน่อยนะครับเพื่อน
OK。
ๆโอเคน่ารักไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมจะต้องเล่นสกาคู่ไงปึ๊บเดี๋ยวผมพกคู่เลยครับเดี๋ยวเพื่อนล็อกผมยิงผมยิงเพื่อนล็อกโอ้โหเป็นไงแผนเรา ประเด็นคือจะได้จับปืนหรือเปล่าตอนเนี้ย มีคนไหมจ๊ะ วิเหมือนจะเคลียร์ครับหรือเปล่าไม่มีเนาะโอเค
No。
อย่าลืมนะครับใครเจอไม้ผมหน่อยนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลาย
OK。
โอเค
โอเคครับพอดีขายของอยู่
วิอ๋อคุณลูกน้ำกำลังขายของอยู่นะครับเนี่ย อันนี้คุณลูกน้ำขายอะไรครับเนี่ยแบบเดี๋ยวเผื่อแบบญาติผมแบบผ่านร้านจะได้แบบแออุดหนุนฮะ
ครับ ขายอะไรแต่งรถแล้วก็ขายของชำ
อุ้ย คือเปิดในร้านเดียวกันเลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อผมว่าดีนะแบบบางคนแบบเข้าร้านแบบอยากจะมาซ่อมรถไงแล้วแบบหิวน้ำไง ก็ซื้อในคราวเดียวกัน อุ้ยถือว่าอันนี้คือหลักแหลม
ขาย
ผมว่าอันนี้คือหลักแหลมเลย
ขาย ขายพวกอะไรแต่งไงขายแค่อะไรแต่งอย่างเดียว
อะไหล่แต่งคือมันเป็นของรถอะไรครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถแบบไหนฮะ
รถยนต์ครับ
โอ้โหเล่นของใหญ่ซะด้วย
รถยนต์ครับ ใช่ครับว่า
อืม เฮ้ย ตกใจใครยิงอ๋อคุณลูกน้ำยิง อุ้ยมีสกาไหมฮะ ผมจะเล่นสกาคู่หน่อย
No。
ผมเก็บกระสุนเขียวรอละตอนเนี้ย
15 บาทเพื่อเรื่องเงียบเลย
โอ้โห โอเคโอเคโอเคสุดท้ายเราก็ต้องมาแก้ไขด้วยตังค์อะเนาะพวกเราเนาะ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
โคตรเกลือเลยเนี่ย
อืมจริงมาก มาผมซื้อละ ผมซื้อสกาหนึ่ง
มาแล้วเพื่อนดักเลย
ฮะ เฮ้ยใครมา
ไปละรถไปละ
เพื่อนเขาลง
Watch out!
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
Okay.
Awesome.
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาเบอร์คุณยูสุผมไป เขาชื่ออะไรนะคุณยูสุ อ่ะแล้วคุณเวียบุญออกไปเลยทีนี้
Thank you.
ครับผมขอละกันสกาโอเค เดี๋ยวเรียกผมว่า Lucky Cat สกาคู่นะครับ พอดีแบบมันเพิ่งอันนี้มาด้วยครับแบบสุ่มสกามาใหม่ครับเพื่อนเพื่อนได้สุ่มปะสกาไคจูอ่ะ
I got supplies.
ได้สุ่มไหม
ไม่ได้
ไม่ได้คือหมายถึงว่าสุ่มไม่ออกหรือไม่ถือว่าไม่ได้สุ่ม
ใช่ไม่ออก
<laughs> อ๋อไม่ออก
เยอะ
นี่ครับ โอ้โหดูแสงไฟครับโอ้โหเป็นไงครับเป็นยังไงครับคุณเบอร์3สวยไหมสวยไหมครับคุณเบอร์ 3โอ้โหเป็นไงคุณเบอร์3ถึงก็บอกว่าโอเค
Okay.
นั่นแหละโอ้โห คือสวยไม่ไหว มาครับมาครับเฮ้ยแต่ว่ารถเรามันเป็นรถสีแล้ววะ มาครับคุณลูกน้ำ อ๋อ
stream หรือเปล่า
ไม่ครับไม่ได้ stream ครับ
เสียงเหมือนก๊อตแคทอะ
เสียงเหมือน God Cat หรอ ไม่คืออะผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่แต่ว่าความหล่อคงไม่ต่างกันมาก อันนี้คือน่าจะแบบเป็นสิ่งที่มันแบบเชื่อได้ไอ้ข้างหลังเนี่ย
กี่แบบมีบักกี้มีคนเอาเลย
Watch out!
เฮ้ย
เอาเลยตัวหนึ่งวิ่งเข้าแล้ว
ไหนครับเอาดิครับเอาดิครับโล่งโล่งมากตรงกลางเห็นปะกลางถนนกลางถนนกลางถนน
Watch out!
กลางถนนกลางถนนกลางถนนนอนอยู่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 
น่าจะบอท
สวบอีกคนนึงครับมีสองมีสองตัวมีสองตัว
อีกคน น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอา คนหนึ่งวิขวามีขวามีขวามี
อุ๊ยอีกตัวหนึ่ง เหี้ย
ต้นไม้ต้นไม้บนครับต้นไม้บน
เอ๊ะตายละตายละ
นี่ตัวนี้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 ลาตายหรอ
โอเค
เนี่ยหน้าผมเนี่ยนี่นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มีอีกมีรถมาอีก
เอา เอา เอายิงล้อครับยิงล้อมันยิงล้อมันยิงล้อมัน
เหี้ย
แล้วผมตามไง โอ้โหไม่ต้องห่วงครับพอดีว่าจะได้แบบโชว์
Awesome.
skin ต้องเรียกว่าโชว์เอฟเฟกต์ยิงเฮ้ยเพื่อนเรามาข้างหน้า
โอ้
Watch out!
รถเพื่อนเราอะเอารถ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อรถเพื่อนเรารถเพื่อนเรา
โอ้สวยอ่ะ ส กา
I got supplies.
เป็นไงครับสวยไหมสวยไหม
สวยสวยคิวฟีดสวย
คืออันนี้คือแบบมาทิ้งกับดักเอาไว้ไงเพื่อให้คุณลูกน้ำสุ่มไง <coughs> อ้าว
มีข้างบนเพื่อน
ฮะ
Watch out!
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาอีกแล้วนอนอยู่เหรอนี่ไงนี่ไงนอนอยู่นะ
เนี่ย ซ้ายเลย
สวบหนึ่ง
นอนอยู่นอนอยู่ตัวนึง ตัวบนด้วย
บนไหนอะ
ต้นไม้เลย ต้นนี้แหละ
ซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
นี่ลงแล้วลงแล้วตรงกลางตรงกลาง
เอาครับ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 
เลยในอยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ คนสอง นี่ครับข้างรถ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 อีกคันนึงเห็นปะนอนอยู่ ชน3
อย่าไป
<laughs> ผมชนอย่างเดียวผมอะ
ลากไหม
มาอีกมีปะล่ะหมด
เหลือเพื่อนมันตัวนะ
หรือยัง <laughs> ผมชนพอผมอะ
ยัง เหลือตัวนึง
แมน
ยังหาไม่เจอ น่าจะนอนแอบนะ
ไม่เห็นแล้วอะครับตรงเนี้ย เงียบคลิปเลยอะ
เอา
ไหนครับคุณลูกน้ำ
ไปแล้วไปกัดก้าแล้ว
อุ้ยเวอร์ คุณลูกน้ำเห็นได้ยังไงอะคุณลูกน้ำข้างหน้าคุณลูกน้ำโอ้โหเยอะมากคุณลูกน้ำ
เนี่ย นี่ไง
คุณลูกน้ำเยอะมาก คุณลูกน้ำเขาลงครับคุณลูกน้ำน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อุ้ยผมติด หมดยังอ่ะ หมดไหมครับ
OK。
โอเค
หมดเพราะลากนะไม่ใช่ว่าหมดเพราะยิงนะ
มัน ลากอ่ะมันยังเหลืออีกตัวเดี๋ยวผมขับรถเช็คหนึ่งนะ เฮ้ยลูกน้ำ
นี่ไง
Help!
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Watch out!
คนละตี้นะเพื่อน คนละตี้คนละตี้
โอเคครับ
เพราะว่ามันมีสองตัว สองสามตัว
เดี๋ยวผม ปาสโมกให้
เบอร์สามต้องวิ่ง
ไม่เป็นไรครับลูกน้ำรอดรอดรอด อุ๊ย มีทะลุสโมกมาแต่คุณลูกน้ำ
ชุบเบอร์หนึ่งก่อน
ค่อยค่อยคันมาครับน่าจะรอดอยู่ เดี๋ยวคันเข้าไปในห้องน้ำนะครับ ผมปูสโมกให้แล้ว
Thank you.
เดี๋ยวคันเข้ามาเรื่อยๆครับคันมาเรื่อยๆคันมาเรื่อย
ไอ้กัตต้าน่าจะตัวเดียวแต่ว่าไอ้เนี่ยคุณตี้
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาละ
ลูกน้ำครับเขาจอดบ้านอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยนี่อยู่ในห้องน้ำ
มีที่อื่นมา
เบอร์สามเข้ามาข้างในหน่อย ขยับเข้ามาเดี๋ยวโดน
Thank you.
เฮ้ย
Awesome.
เหลือกัตต้าเลย
มันเป็นเพราะว่า damage จาก SCAR เลยครับมันเลยแบบว่าแบบ damage มันแรงขึ้นมันรุนแรง
OK。
โอ้ย loot box สวยมาก คือทั้ง loot box เอฟเฟกต์จริง kill feed คือทุกอย่างคือลงตัว SCAR นี้ที่รู้ว่าผมว่า loot
หมดเท่าไหร่เพื่อน
อันนี้ผมสุ่มไปประมาณ100 กว่ากล่องครับ
100 กว่า
100 กว่ากล่องก็ออกเลย
ก็คล้ายๆกับรถนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ คีโม
เก็บสมอง
ร้อยกว่ากล่องก็ออกแล้วครับหมายถึงออกเหรียญไงยังพูดไม่จบ ร้อยกว่ากล่องก็คือออกเหรียญแค่นั้นแหละ ตรงนี้ไหมตะกี้ที่คุณลูกน้ำเห็นอะ
ใช่ข้างล่างเลยเพื่อน
มันต้องอยู่ตรงนี้เพื่อนโดน
นี่แหละประมาณนี้ประมาณ
Help!
นอนอยู่ครับนอน อยู่
Watch out!
เห็นไหมคุณลูกน้ำนอนอยู่ครับนอนอยู่ ตัวหนึ่ง
คนละตัวกับตัวข้างล่าง
ใช่ ผมว่าน่าจะมีเพื่อนเขาแถวๆนี้
น่าจะงูอ่ะ
เดี๋ยวผมวนก่อน ขวาครับขวาทุกคนหิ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 น
นั่นไงนั่นไง
หินครับหินครับหินครับ
ขับรถเหยียบมา
โอเค ตายตาย เก็บของก่อนไหมหรือยังไงครับ อุ้ยเหลือแค่2 ตัวเองนะคุณลูกน้ำ
ไม่ไม่ นอนขอบแน่นอน
ใช่คุณลูกน้ำผมว่าเอ้ยผมว่าไปสองไปคนเดียวคันเดียวกันนะผมว่าตอนแรกว่าจะให้แยกคนละคัน แต่ก็เสียวๆ ตอนนี้คือเกลี้ยงนะครับที่
นี่แหละประมาณแถวนี้แหละเราคิดว่านะ
ประมาณแถวๆนี้เลยเหรอ
นี่แหละ ใช่แล้วเราคิดว่าเนี่ย
โอเค
Watch out!
โอเคนี่ไงคุณลูกน้ำซ้ายมือครับซ้ายมือตรงข้างหินข้างหินคุณลูกน้ำหน้าเราข้างหิน
ประมาณนี้แหละ ระวัง อ่ะเออว่าจะหัน
สวบหนึ่งโอเคเหลือตัวเดียวคุณลูกน้ำครับเดี๋ยวเราเอาอีกคันหนึ่งลูกน้ำ
ขับรถเหยียบ
เดี๋ยวเราไป
โอเคเอาเหยียบหมา อ๋อมันตายวง
โอ้โหคุณลูกน้ำและ เรากินไก่พร้อมกับสกาใหม่
We are number one.
ว้าว ว้าว
ขับรถเหยียบหมา
โอ้โหคุณลูกน้ำ
ขับรถเหยียบหมา
ถูกต้องครับเดี๋ยว
We're the best.
เรามาถ่ายรูปคู่รูปคู่หน่อยครับคุณลูกน้ำรูปคู่หน่อยครับรูปคู่น้ำรูปคู่เลยฮะรูปคู่เลย อ้าว เยี่ยม
กิเลสมาแล้วจ้า
อย่าลืมนะครับ100 กว่ากล่องก็ได้แล้วนะครับปืนเนี้ย kill feed สวยเอฟเฟกต์ยิงสวย loot box สวยมากครับ
ท้ายพร้อมมากตอนเนี้ย
ขอบคุณครับเจอกันครับคุณลูกน้ำเจอกันครับ เฮ้ยขอดูหน้าหน่อยได้ปะ โอ้โห นี่ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนครับฝากเพจด้วยนะครับ พิมพ์ไม่ได้เหรอ <laughs> มันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ โอ้โหจะฝากเขาหน่อยเถอะ ชมเบอร์หนึ่งโอเค โอเค